โอ้ย เจ้าเมล่อนหนึ่งเดี๋ยวฉันจะจัดการเจ้านี่เอง ที่จะจัดการฉันได้เหรอ หึ นี่นะโอ้ โอ้โอ้เออเออ ตัวฉันทำไปหมดเลยเนี่ย นายไหวไหมเนี่ยให้ฉันไปสู้แทนไหมไม่ไหวอ่ะ เอ้ยฉันไหวนายจะบอกไม่ไหวทำไมช่วงนี้ฉันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ โอ้ยแล้วเจ้านั่นมันหายไปไหนแล้วเนอะ ฉันก็ไม่รู้สิ มันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ อือฉันอยู่นี่ต่างหากเว้ยอือ อือ แก แกไม่มีทางชนะฉันหรอก อืม ใครบอก อืมนี่เนี่ยอืออือฮือโอ้ยนายไหวไหมเนี่ยเจ้าเมล่อนสอง ฉันยังพอไหวอยู่เพราะฉะนั้นเอาระเบิดนิวเคลียร์มาเจ้าเมล่อนหนึ่งได้เลย นี่แน่ระเบิดเลย อือยิงโดนอีกโอ้ทำไมไม่ระเบิดว่าระเบิดนิวเคลียร์เนี่ย อือ เอาเลย เออ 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 แก เออจะกระเด็นมาไกลเลย เออ โอ้ฉันเจ็บจังเลยเออคือตอนนี้ฉัน จะต้องเอาปืนมาก่อน ฉันจะต้องเอาปืนของฉันมา เออ โอ้ยเฮ้ยแก อยู่นั่นใช่ไหม เออ ลุกไม่ขึ้นเนื้อ โอ้เอ้ยเอ้ยเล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 ยนี่เอาไม่โดนอีก เอ้ย มียื้อเยอะ ยอ เออ อยู่นี่นี่เอง โอ้โอ้เจ็บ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 เออ เอ้ย แก ตาย แน่เลย เออ อะไรวะเนี่ยโอ้ยเจ็บจังเลย โอ้ย อะไรวะ ปืนมาดิ อืมถือปืน เอาละได้เวลา แล้ว ที่ฉันจะต้องเผด็จศึก แต่ฉันก็ไม่ไหวแล้ว ฉันเหนื่อย เอาไปกิน ไป